13 มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปนาสก วาเสฏฐสูตร พราหมณ์ผู้ประเสริฐโดยกรรม เจริญพรเหล่าสาธุชนผู้มีจิตเลื่อมใสในธรรม คำว่าพราหมณ์ในความเชื่อดั้งเดิมนั้นหมายถึงวรรณะสูงสุด ที่ผูกติดอยู่กับชาติกำเนิด แต่ในพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาได้ทรงปฏิวัติความหมายของคำนี้เสียใหม่ ให้กลายเป็นคำที่หมายถึงคุณธรรมภายในอันสูงสุด พระธรรมเทศนาที่อาตมาจะนำมาสาธยายในวันนี้ จะแสดงให้เห็นถึงเรื่องนั้นโดยตรง มีชื่อว่า วาเสฏฐสูตร คำนี้อ่านว่า วาเสฏฐสูตร ซึ่งมาจากนามของวาเสฏฐมานพผู้เป็นตัวเอกของเรื่อง หัวใจของพระสูตรนี้คือการวินิจฉัยปัญหาที่ว่า บุคคลชื่อว่าพราหมณ์เพราะอะไร ระหว่างชาติกำเนิดกับกรรม คือการกระทำและคุณธรรม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อมานพหนุ่มสองคนผู้เป็นสหายรักกัน คือวาเสฏฐมานพ และภารทวาสมานพ ได้เกิดการโต้เถียงกัน ภารทวาสมานพเชื่อตามหลักการเดิมว่า บุคคลเป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิดอันบริสุทธิ์ ส่วนวาเสฏฐมานพแย้งว่า บุคคลเป็นพราหมณ์เพราะมีศีลและวัดปฏิบัติอันดีงาม เมื่อหาข้อยุติไม่ได้ ทั้งสองจึงได้ชักชวนกันไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อให้พระองค์ทรงเป็นผู้วินิจฉัย เมื่อได้สดับปัญหาแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมเปรียบเทียบให้เห็นความจริงด้วยหลักชีววิทยาก่อน พระองค์ตรัสว่าในหมู่สัตว์ต่างๆ เช่น แมลง สัตว์สี่เท้า หรือนกนั้น มีความแตกต่างกันโดยชาติหรือชนิดอย่างชัดเจน แต่ในหมู่มนุษย์นั้นไม่มีความแตกต่างกันโดยชาติหรือชนิดเช่นนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นผม ขน เล็บ ฟัน หรืออวัยวะต่างๆ ล้วนมีลักษณะพื้นฐานเหมือนกันหมด ชื่อเรียกต่างๆว่า เป็นกษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ หรือสูตรนั้น เป็นเพียงสมัญญาที่บัญญัติขึ้นตามอาชีพเท่านั้น ไม่ใช่ความแตกต่างทางชีวภาพ การยึดติดว่าวรรณะของตนประเสริฐกว่าผู้อื่นนั้น ก็เปรียบเสมือนขวดน้ำยี่ห้อต่างๆ ที่วางอยู่บนชั้น แม้ว่าขวดแต่ละใบจะมีฉลากยี่ห้อ รูปทรง และราคาที่แตกต่างกัน แต่น้ำที่บรรจุอยู่ข้างในนั้น ก็คือสารประกอบ H2O เหมือนกันทุกประการ คุณค่าที่แท้จริงอยู่ที่น้ำไม่ใช่ที่ขวดฉันใด คุณค่าของมนุษย์ก็อยู่ที่คุณธรรมภายใน ไม่ใช่ที่วรรณะหรือชาติกำเนิดอันเป็นฉลากภายนอกฉันนั้น นี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงให้คำจำกัดความของพราหมณ์ที่แท้จริงในพระพุทธศาสนา ด้วยคาถาประพันธ์อันไพเราะว่า พระองค์ไม่ได้เรียกบุคคลว่าพราหมณ์เพราะชาติกำเนิด แต่ทรงเรียกบุคคลผู้ประกอบด้วยคุณธรรมเหล่านี้ต่างหากว่าเป็นพราหมณ์ คุณธรรมเหล่านั้นก็คือ ผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ผู้ตรัสได้ ผู้ตรัสรู้แล้ว ผู้ไม่มีความโกรธ ผู้มีศีล ผู้สิ้นอาสวะแล้ว และได้ทรงสรุปว่า บุคคลผู้ใดรู้แจ้งอยู่ในโลกนี้ว่า ความสิ้นไปแห่งอาสวะ เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ คำจำกัดความของพระองค์นั้น ก็เปรียบเสมือนการมองคุณค่าของคอมพิวเตอร์ คนที่มองอย่างผิวเผิน อาจจะตัดสินว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นดี เพราะมียี่ห้อดัง หรือมีตัวเครื่องที่ออกแบบมาสวยงาม แต่ผู้รู้จริงจะมองไปที่ประสิทธิภาพของซอฟต์แวร์และหน่วยประมวลผลที่อยู่ภายในต่างหาก คอมพิวเตอร์ที่ประเสริฐที่สุด คือเครื่องที่สามารถประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว และปราศจากไวรัสฉันใด พราหมณ์ที่ประเสริฐที่สุดในทางธรรม ก็คือผู้ที่มีซอฟต์แวร์คือปัญญา สามารถประมวลผลธรรมะได้ถูกต้อง และมีระบบป้องกันไวรัสคือกิเลสที่สมบูรณ์แบบฉันนั้น นี่คือตัวอย่างที่สอง ดังนั้น พราหมณ์ในความหมายของพระพุทธองค์ จึงไม่ใช่ผู้ประเสริฐโดยชาติกำเนิด แต่คือพระอรหันต์ผู้ประเสริฐโดยกรรมและการปฏิบัติโดยแท้ การเปลี่ยนแปลงความหมายนี้ก็เปรียบเสมือนการปฏิวัติคำว่า เศรษฐี ในสมัยก่อนคำว่าเศรษฐีอาจจะหมายถึงคนที่มีทรัพย์สินเงินทองมากที่สุด แต่ในทางธรรมแล้ว อริยทรัพย์หรือทรัพย์อันประเสริฐภายใน นั่นแหละ คือเครื่องวัดความร่ำรวยที่แท้จริง คนที่มีศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ และปัญญา ผู้นั้นแหละคือเศรษฐีที่แท้จริง แม้ว่าภายนอกเขาอาจจะไม่มีทรัพย์สินเงินทองเลยก็ตาม นี่คือตัวอย่างที่สาม เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาที่วินิจฉัยปัญหาได้อย่างชัดเจนและลึกซึ้งเช่นนี้แล้ว ทั้งวาเสฏฐมานพและภารทวาสมานพก็ได้เกิดความเลื่อมใสอย่างสูงสุด และได้ประกาศตนเป็นอุบาสกผู้ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เจริญพร